สวัสดีค่ะซีพอแดนซสิ Hi a อ e x a n d e r Welcome to To me YouTube อ่ะกี่เดชเอฟฟอฟังเสียพสป s สตุเรียนเอฟฟมันจะมาลองกินทุเรียนพี่ปุกี้ซื้อทุเรียนมาฝากพร้อมเดี๋ยวแป๊บนึ่งใส่ละ สวยเลยเอฟ้าโอ้ยบาเตียมพร้อมเลยพี่น้องให้ดูสิเลยเราไม่มีลูกให้ดูนะเราไม่มีลูกให้ดูเออบางทีสุดท้ายถ้าคุณไม่รู้แก้ไขมันถ้าแก้ไขมันคุณจะต้องใส่ติดบนหัวโอ้โอ้ยโอ้ย แต่คนไทยเดี๋ยวหู่ว่าทุเรียนเป็นหลุมใดเนาะแต่ว่าแต่ว่าเพื่อนคนแดนแต่ว่าเพื่อนคนแดนน่ะเขาไม่รู้จักว่าทุเรียนเป็นเนี่ยดูเรียนดีเอฟดีเอ l ไทยเรียนฟูม่ม่ดูบีเเดียวเดียวเจสกีเ่เดียวเดียวเดียวอยาดูเรียนดีโฟกัดีดสตัวสนเดียร์โอ้โหดิฮานเ่เขาเลยเรนน้ำเก็บดิคันมันก็สติ๊ก รับใช้กับดูดิสตัวดิซัมดิซัมแจ๊สฟู๊กมันดิฮ่าเดดเดอร์เค็นก็สติกเฮฟวี่กันเออแม่เล็กแต่ว่าคนไทยนะหูยวายทุเรียนมันคือเป็นลูกยังไงเนาะแต่วันนี้ก็เลยสินี่ค่ะเสียหายแอบฝันลองชิมแล้วตัวเองห้ามดมแย่แย่วันนี้เราจะกินตัวเองกัดเลยกัดโอ้ดูสิแม่ไม่ต้องสปิสไหนไหนดิมูมันอีกมันมันเฮะโอเคแม่บอกว่าไม่ต้องสปิสไอ้ฟิลสันไม่ดมกัดเลยนั่นจะทำให้กัดสนิทเหรออ๋อ เร็วๆล้วครับไปเอ้ากาดไม่ดมเธออย่าลีลาีซบวะมากันดูสกหนูนายกินก่อนกินอีกคำหนึ่งก่อนกินอีกคำแล้วแวแมงติดดมหอมเห็นไหม หอมมันปลาไหนมันเป็น,ปน,น,ปนวัดแล้วเป็นไงสมัยสมัยกอดอีกเอ้าพี่นอ้องมักสวยสมัยกอดอีกเอา้ากินได้สมัยกอดอกอร่อยไหมคะเ <c oughs> ออเออคือนางสัน้นไม่เกิด อ้าวโอเคไปสำนี mm ้แหะค่ะพ <laughs> ี่น้องนี่แหละทุเรียนนายทุเรียนติดไทยเอ่อฟซฟุตฟุตเดยแต่เนี่ยเมนคือลูกยาดมอีกตุ๊กเกอีกทุกตัวให้พ่อลองกินนะเอาไปละโอเคไปละไฮัสดีค่ะ